อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ปานาอา ขณะนี้เวลาสามทุ่มแล้วเนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวต้องมาสรุปคลิปให้พี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่น อ่าแม่ครัวจะลงป่าอาจสิบ่มีเวลามาเฮ็ดให้พี่น้อง ก็ต้องพี่น้องก็รอคำว่าสรุปคลิปเนาะค่ะพี่น้องว่าก็ใส่เวลาเด้อพี่น้องเด้อใส่เวลาโดนมากการสรุปคลิปเนาะค่ะพี่น้องเนาะคำว่าสรุปคลิปแม่ครัวกับประสบผลสำเร็จมาสี่งวดห้างวดซ้อนแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะบางที่ก็แตกเครื่องบนเครื่องล่างบางที่ก็เข่าบนล่างบางที่ก็เข่าแต่บนบางที่ก็เข่าตารางสำหรับคลิปสรุป เข่าตัวเด่นเข่าตัวรูดเข่าตัววิ่งอ่ะเมื่อกี้นี่กะขาดหกของเฮาแต่ว่าสามอยู่ที่จัดที่ไปหลักหน่วยก็ถือว่าโอเคสามจัดที่หลักสิบก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าบอมีสองแล้วก็บอมีหกอยู่ในงาน แต่ว่าสองโอหกมาอยู่พี่ตัววิ่งตัวแล่นก็ถือว่าประสบความสำเร็จอ้าวเริ่มกันเลยเพราะว่าหยังการประสรุปคลิปนี่บ่แม่นว่าแนวสิแล้วง่ายเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะหลายอาจารย์ อาจารย์ใดที่ยังบ่ทันมาอาจารย์ใดที่ยังบ่ทันได้ลงอากะอ๋อใส่ละลางของเซียนปาติวอ่ะมาเบิ่งกันเริ่มต้นกันที่เซียนปาติวเนาะค่ะพี่น้องเนาะเด่นสิบบนสิบบนสามตัวมาตัวห้าเจ็ดแปดหน่วยบนสามแปดศูนย์สำหรับอ่าสูตรซีโตของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อโอ้หนังสือตัวใหญ่บ่เห็นอ่าสำหรับสูตรซีโตสามศูนย์หกเก้าสี่ห้าแปดศูนย์เด้อพี่น้องเด้อสำหรับเซียนปาติวเด้ออ้าวชุดบนไปแล้วมาดูชุดล่างนะพี่น้องเด้อชุดล่างของเซียนปาติวหลักสิบล่างมีห้าหกเก้าหลักหน่วยล่างศูนย์สามแปด สถิติหน่วยล่างเซียนป่าติ้วอ๋อ แม่ประจิต สอง สองสอง โอ้ยสองสี่สองโอ้ยเด่นบน สอง สี่ สอง อ่ะ สองสองเทียพี่น้องแม่ประจิต แม่ยะโสสี่ หลักสิบเด้อพี่น้องเด้อหลักสิบบนสี่เก้าศูนย์ สิบบน สี่ เก้า ศูนย์ ใส่เวลาพี่น้อง ชุดผู้หวังดีสองสูตรเด้อพี่น้องเด้อชุดผู้หวังดีสองสูตร สูตรที่หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง สูตรที่สองศูนย์หกเจ็ด เซียนสีบุญเรียงสี่ ศูนย์สามเจ็ดบนโอ้ยล่างอย่างเดียวฟันเจ็ดตัวเดียว เจ๊เมืองไหมหกกับหนึ่งบนล่าง เซียนมดหาดใหญ่ เด่นบนสองกับ สองกับเก้า เด่นล่างห้ากับแปด ปู่อุบลฟันสี่ตัวเดียว บน วิ่งล่างหนึ่งกับสอง สถิติเด่นล่างพ่อสารคาม อ๋อเด่นบนล่าง เด่นบนล่าง เก้าหกเก้า ปู่สามแปดหลักหน่วยบนห้าตัวเดียว คนหาดใหญ่เด่นบนหนึ่งเก้าศูนย์ เซียนมวกเหล็กเด่นล่างสามห้าเจ็ด เด่นบนฟันตัวเดียวห้า เซียนบ้านดุง เด่นล่างสามสี่ห้า บน ศูนย์เก้าหนึ่ง หลักสิบฟันเจ็ดบนตัวเดียว เซียนสีบุญเรืองหลักสิบล่างห้า เอฟ ซี กทมเด่นบนห้า เด่นล่างศูนย์ หนุ่มเมืองยศฟันบนล่างสี่ตัวเดียว สายสำโรงฟันบนล่างสองตัวเดียว ปูบอกบุญมาหนึ่งหากับหกเก่าเด้อพี่น้องเด้อ แม่นครสวรรค์เด่นบนล่างศูนย์หนึ่งสอง สถิติ วิ่งล่างอย่างเดียวแม่ชัยภูมิ แม่ชัยภูมิห้าหกเก้าล่างอย่างเดียว เลขมีที่มาโค้งสุดท้าย หลักสิบศูนย์บนตัวเดียว ล่างฟันหนึ่งตัวเดียว อาจารย์ตำลึงทองเด่นบน เก้าเจ็ดศูนย์ เด่นล่างสองกับหก เลขมีที่มาหลักสิบบน แปดเก้าศูนย์ เด่นล่างหนึ่งกับห้า เพชรเมืองจันทร์จับคู ปูทรายแดนสุรินทร์ ชุดงบน้อย วิ่งบนเก้ากับห้า ปูทรายแดนสุรินทร์ วิ่งล่างศูนย์กับหนึ่ง เลขติดล่างสามหกแปด นายใหญ่สั่งมาวิ่งบนสี่กับห้า วิ่งล่างสามกับหก ไอ้หนุ่มเมืองยศ ฟันบนไปศูนย์กับเจ็ด ฟันล่างศูนย์กับหนึ่ง แม่กุมภาวา เด่นบนล่างสอง สองห้าแปด วิ่งบนสี่กับห้า หลักร้อยหนึ่งเจ็ดเก้า วิ่งล่างหกกับเจ็ด เลขติดล่างหนึ่งสองสาม เอาแต่ส่วนหลักอันสามตัวลงเนาะค่ะพี่น้อง ปูสี่ศูนย์ฟันบนล่างตัวเดียวหก เซียนบ้านนอกหลักร้อยแม่นๆศูนย์เจ็ดแปดเก้าฟันที่เก้า เลขติดบนล่างสองห้าเก้า เด่นล่างหกตัวเดียว เซียนพิษณุโลกมาครบบนสามสี่ห้าหกมามาครบบนเก้าศูนย์หนึ่งสอง วิ่งล่างเก้าตัวเดียว เอ้ยเอ้ยล่างล่างล่าง <laughs> เหยียบเทียนพิษพี่น้อง เซียนยอดรวย วิ่งบนอย่างเดียวสองกับหก โอ้หกตัวใดแต้มเดียว วิ่งล่างอย่างเดียวสามกับห้า เซียนบรบือฟันล่างไปหกหลักสิบตัวเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหก ล่าง อ่าเลขติดบน เลขติดล่างศูนย์หนึ่งสอง เลขติดบนสี่ห้าหก เลขวิ่งล่างแปดกับเก้าโอ้ย เลขวิ่งบน อืม เซียนลูกแฝด เลขติดบนล่างสามศูนย์เจ็ด คนบ้านด่านเลขติดบนล่าง หกแปดเก้า เลขติดบน ห้าหกเจ็ด สูตรเทียบชน เก้าศูนย์เจ็ด สูตรเทียบชนนี่เพราะว่าเป็นบนล่าง เลขเด่นล่างห้ากับหนึ่ง ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว คนเมืองการวิ่งบนศูนย์กับหนึ่ง วิ่งล่างหนึ่งกับเจ็ด อาจารย์แจ่มใสฟันล่างตัวเดียวเจ็ด แม่ครัวสองตัวมาตัวบนล่างศูนย์กับสอง สถิติเด่นบนแม่ครัวเก้ากับแปด โอ้น้องเอว่าอยู่พี่ต้น บนล่างเดินดี เก้าศูนย์หนึ่ง บนล่างแม่นๆสี่ห้าสาม แม่ครัวเด้อพี่น้อง สูตรถอยแม่ครัว เก้าเจ็ดห้า เป็นเลขขีกเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นขีกล่างหรือขีกบน น้องเอวาให้โชค หลักหน่วยบน สามห้าเก้า อืมโอ้ขี่กันขนาดเลย สามตัวนี่ เซียนคนใต้ฟันบนสี่ตัวเดียว เซียนคนใต้สิบล่างห้ากับหนึ่ง หลักหน่วยล่างเก้าสามสี่ เจ้าแม่งูจงอางสองสี่เจ็ด เซียนบุรีรัมย์ หน่วยล่างเออ เลขเด่นล่างห้ากับสาม สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองในสูตรที่หนึ่ง เด่นเด่นลางเซียนบุรีรัมย์มีสองสูตรเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์กับหนึ่งอันนี้ เอาเบิดเดี่ยว เบิดแล้วพี่น้อง อ่ะมาเบิง หลายคนถ่าหลายคนรอ การแม่ครัวสรุปคลิปถือว่าประสบผลสำเร็จมา หลาย งวดคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา เพราะว่าบางคนกะปลดหนี้ได้บางคนกะมีเงินพอจับจ่ายใส่สอยย่อนคลิปสรุปแม่ครัว เพราะว่าเขามากกะซี่หางวดซ้อนแล้วการสรุปโตเด่นหลายอาจารย์ชนกันเนาะค่ะ มาเบิ่งกันบาดเนี่ย เด่นสุดๆเป็นจังไดพี่น้อง ระวังเก่ากับหาคะแนน ทอกันเป๊ะเลยตัดตัวใดตัวหนึ่งบ่ได้พี่น้อง ศูนย์นี่ขาด ขาดหมู่แค่คะแนนเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเป็นตัวร่องเพราะว่าหากับเก่านี่ชนกันคักแล้วคะแนน ในช่องของแม่ครัวนี่คือเก้ากับหานี่มากคู่ขี้กันเลยสำหรับบนเด้อ ตัวร่องมีหยัง ศูนย์สี่เจ็ด จับกันได้ตัวใดเก้าห้าห้าเก้า ศูนย์เก้าศูนย์ห้า สี่ห้าโอ้สี่เก้าสี่ห้า เจ็ดเก้าเจ็ดห้าเอาพี่น้อง เบิ่งไว้ เบิ่งไว้บ่เสียหลาย ผู้โชคดีก็ตามจุดอ่อนของที่เคยได้นี่เนาะพี่น้องเนาะ เด่นล่างสุดๆหนึ่งกับห้ากระท่อกันอีกพี่น้องบานนี้ คะแนนขาดปด ศูนย์กับหกนี่ตัวร่องมาสูสีขนาดเด้อพี่น้องเด้อ ระวัง ระวังล่าง ศูนย์ หกสามนี่ คะแนนมาทอกันเป๊ะเลยเห็นบ่พี่น้องตัวร่องบานนี้ตัวเด่นสุดคือหนึ่งกับห้านี่ก็คะแนนมาทอกันเป๊ะเลยพี่น้อง เอา ล่างนี่ก็ปุ้ย แม่ครัวว่าสิจัดสองสามคือบ่มีสองจักโตเนาะบานมันสิเป็นหกสามซะบ่เนาะ เอาจังไดกะไปตามที่สรุปได้เนาะพี่น้องเนาะ เด่นสุดๆคือหนึ่งกับห้าตัวร่องซื้อศูนย์สามหก จับคู่ได้ตัวใดหนึ่งห้าห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าสามห้าหกห้า หกสาม ศูนย์สาม สามหนึ่ง หกหนึ่งเอา ระวังของแม่ครัวสรุปล่างเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเด่นบนล่างบัดนี้ เด่นเก้าตัวเดียวแต่คะแนนสูสีกับสองแต่ว่าเก้าขาดกลัวตัวร่องคือสองกับศูนย์เด้อพี่น้องจับคู่มีสองเก้าศูนย์เก้าเก้าห้าหกเก้าเจ็ดเก้าสองห้า ศูนย์ห้า ส้นกันที่สองสูตร ศูนย์เก้าส้นกันที่สองสูตร อ่าเจ็ดเก้าส้นกันที่สองสูตร เอาเบิ่งเอาพี่น้อง มักสอบระวัง อันนี้บนอันนี้ล่างอันนี้บนล่างแม่ครัวแยกเป็นส่วนสัตว์ หลายคนถ่าหลายคนรอคอยการสรุปคลิปของแม่ครัวคืองวดที่ผ่านมา เป็นหยังจังค่อยจับได้สามที่หลักหน่วยเพราะว่ามีกระแสมาอยู่ในช่องของแม่ครัว ที่ว่าฟันซีกับเข่าเก้าซี ฟันสามตัวเดียวกับเข่าเก้าสามแม่ครัวก็เลยออกมาจับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับล่างบ่มีสองเข้าที่หลักสิบพี่น้อง มาเบิ่งงวดนี้เป็นหยังแม่ครัวคือจังฟันเก่าที่หลักหน่วยฟันหาที่หลักหน่วยกระแสของแม่ครัวมาเก่าที่หลักหน่วยบนเด้อพี่น้องเด้อ กระแสในช่องของแม่ครัว มาหาที่หลักหน่วยบนนี่คือเป็นกระแส แต่ว่ากระแสของแม่ครัวคือในส่วนตัวคือส่วนตัวของแม่ครัวเก้าจะมาหลักหน่วยบน กระแสส่วนมากทั้งอาจารย์ส่วนมากคือหามาหลักหน่วยบนนี่คือบนช่องแม่ครัวเด้อพี่น้องเด้อ สิไปตามกระแสบอรอบนี้รอเบิ่งกัน สุดล่าง จับกระแสบ่ได้แม่ครัวกะสิว่าสิ ฟันสาม ฟันสามหลักหน่วยล่างสิมาตามเป่าบอคือเซียนคนไต่กับฟันสามกับเก่าแต่ว่าเก่าบ่เด่นอยู่ในล่าง มาเด่นสามเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเป็นสามห้าห้าสามศูนย์สามหกสามสามหนึ่งหนึ่งสามก็แล้วแต่สิจับเอาเอา แคปหน้าจอกันไว้พี่น้องสำหรับการสรุปคลิปของแม่ครัว ให้พี่น้องโชคดีเด้องวดนี้ ให้พี่น้องเฮ่งๆปังๆรวยๆกับการสรุปคลิปของแม่ครัวเด้อค่ะเอาพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ดึกแล้วแม่ครัวขออาบน้ำนอนกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ